กดบันทึกยังวะ กดแล้ว
Sun Jian put an end to Dong Zhuo. However, as soon as the battle was over, the governors immediately began to plot against each other,
ซุนเกี๋ยน ได้หยุดตั๋งโต๊ะเอาไว้ ได้ อย่างไรก็ตามเมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลง
shamelessly competing for the throne.
หัวเมือง ต่างๆได้วางแผน
Sun Jian came up with a plan that encouraged rumors that he possessed one of the proofs of imperial,
สู้รบกันเองเพื่อครองสิทธิ์ของบัลลังก์อย่างไร้ยางอาย ซุนเกี๋ยนคิดแผนขึ้นมาเพื่อเสริมข่าวลือเพื่อพิสูจน์ว่าเขาสามารถเป็นจักรพรรดิได้นั่นคือตาหยก
the imperial. Sun Jian's plan met with success, and a survivor of Dong Zhuo's army, Lu Bu,
ซุนเกี๋ยน ได้วางแผน สำเร็จ และผู้ที่เหลือ รอดของ
moved against him to take the imperial seal.
กองทัพของตังโต๊ะลูบูลิโป้
Confident that he could secure victory by hitting Lu Bu first,
ได้ต่อต้านเขาเพื่อยึดสมบัติ นั่น ก็คือตา หยกอะนะ
Sun Jian broke camp
แต่เขาก็ มั่นใจว่าจะชนะ
and led his men towards Xiapi.
หากเขาบุกตีลิโป้ก่อน
Face to face with the ferocious Lu Bu,
ซุนเกี๋ยน ได้นำกองกำลังไปที่แห่
the tiger roared into battle.
ฝือเพื่อเผชิญหน้ากับลิโป้สัตว์ร้ายผู้หิวกระหายแล้วแมวน้อยก็ได้เข้าสู่สนามรบ สวัสดีขอรับ
Oh,
โอ้ ข้าบอกเจ้าแล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้น
I told you it would happen. Xiapi is
เมืองแห่ฝือกำลังสั่น คลอน
Lu Bu will no doubt come south once he's gathered a sufficient force.
ลิโป้กำลังลงมาทางใต้ กองกำลังของเขาน่าจะมีมากพอ
A simple.
ฮ่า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 เป็นคน ที่เดาทางง่ายจริงๆ
It would appear that the Imperial Seal has been
ตาประทับนี่มีประโยชน์จริงๆเลย
Father, I say we should attack.
ท่านพ่อเราควรรีบโจมตีด้วยความกล้า
Boldness is what's required.
เราไม่ควรทำตัวเหมือน
Should we act like old men or show him real power?
คนแก่แต่เราต้องแสดงพลังที่แท้จริง
And abandon our defense?
แล้วใครจะเป็นฝ่ายป้องกัน
You'd rather go and attack.
กัน แต่ก็เอาเถอะเจ้า ไปเป็นทัพหน้าก็แล้ว
You are a courageous man, my son.
กัน เจ้ากล้าหาญอยู่แล้วนี่ไอ้ลูกชาย
Prepare for battle!
สั่งการออก ไป
We will march to Xiapi!
พวกเราจะออกศึก
Lu Bu must pay!
เราจะไปที่เมืองแห่ฝือเจ้าลิโป้เจ้าจะต้องชดใช้ มา อาวุธ93เอานี่แหละมา เอาตัวนี้แล้วกัน ชุด รอบ part ที่แล้วใส่ชุดอะไรวะ ชุดนี้แหละ แล้วก็ภารกิจซุนเซ็กซุนกวนจิวยี่ไม่ถูกกำจัด ค่ายของเราไม่ถูกบุก แล้วก็อันที่สามยึดป้อมทั้ง6ป้อมภายใน15นาที จัดว่า ไม่ยากหรือยาก นะ เมืองแห่ฝือนะครับการต่อสู้สนามรบที่แห่ฝือนั่นเองซึ่งลิโป้ ปกครองอยู่บะ
Lu Bu!
ลุยกันเลย ชาร์จก่อน
The Tiger of Jiangdong is here.
เจ้าลิโป้แมวน้อยแห่งกังตัง
Want the Imperial Seal?
อยู่ที่นี่แล้ว
Come and take it.
อยากได้ตาประทับไม่ใช่หรือก็ออกมาเอาสิข้าทิ้งมันไว้แถวๆนี้แหละ เฮ้อไม่ใช่วันพีช ไปลุย มาสิ สนามรบที่3มากองทัพลิโป้ ข้าจะเอาหัวของเจ้างั้นเหรอโอ้ยจะ ใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสิเฮ้ยให้ตั้งหลักก่อนดิ โดนเข้าไปเป็นไง ไอ้พวกทหารของลิโป้ โชกเข้าไปชับชับ โอ้ไอ้พวกทหารพวกนี้มันเก่งมากเลยได้รับการฝึกมาดีแน่นอนก็คือลิโป้ไงมันฝึกมา เอาละ แต่อย่างน้อยก็ปาไปได้หนึ่งตัวแล้ว อ๋อเฮ้ยหมาติด ป้อมนี้เฮ้ยประตู ไม่ทัน <laughs> อะไรกันนี่ไม่เป็นไรฟันก็ได้วะ ซุนเกี๋ยนแม่งฟันช้า เอาดิมา ต้องยึดค่ายของศัตรูทั้ง6จุดนะขอรับเอาเลยเอาเลยมา แล้วมาแล้ว ปั๊บปั๊บโชว์เข้าไปนี่เป็นไงโอ้ยภาพอย่างสวยโชว์โชว์แต่ถ้าเอาไปลงในมือถือก็เรียบร้อยนะขอรับภาพ drop ลง ชัวร์ๆเลย KineMaster มันแก้ปัญหาให้ผมไม่ได้ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วมั้ง ที่มันไม่ใช่ยี่ห้อซัมซุงอะ ไม่รู้เป็นอะไรแม่งเอ้ยเซ็ง เอาละไปต่อ นายท่านท่านเก่งมาก ขอบใจสำหรับคำชม มา เอ้ยโอ้โหยันยืนยันปากกะเป่ายิงชบชบนั่นแหละสวย มาอย่าเจอย่า โดนเข้าไปเป็นไงเอาสิบัฟเขียวอะบัฟเขียวอะบัฟพลังป้องกัน งั้นหรืองั้นหรือไม่มีทางสาหลอกนะท่านจอมยุทธอย่าโอ้ยเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยว เอ้ยแน่ปะทะคารมเอาสิเฮ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งเสมอ อะไรกันนี่ ข้าน้อยไม่ถนัดการต้านพลังเลย นิ้วไม่ไหวโทษที <laughs> อ่ะมา โชว์ไป นั่นแหละยึดเรียบร้อยค่ายนี้เป็นของข้าแล้วเว้ยเฮ้ย เอาละค่ายต่อไปต้องรีบยึด ไปครับไปมา เสียดายว่าภาพแม่งยังสวยโอ้โหแต่เอาไปลงอ่ะ แย่แย่จังแย่จัง เราไม่มี PC ซะด้วยสิ <laughs> มา อย่าพูดมากไม่ต้องบ่นอ้าวประตูเมืองปิดไม่ทันฮ่าฮ่า โชะเข้าไป60ตัวยันยิงยันโดนซี จ้า นี่อาวุธเขียวอาวุธที่โจมตีกว้างที่สุดน่าขอรับนี่โดนเข้าไป ฮะอะไรนะ มีกองกำลังมาจากทางใต้เอาละสิ มันจะเป็นฝ่ายไหนมาช่วยลิปโป้ ช่างมันเถอะ มา โชว์ไม่เข้าไปข้างในเหรอไม่เข้าไปข้างในเหรอ โดนดิ มาดิมานี่เกียร์สี่นะจ้าเกียร์สี่แล้วนะจ้ามา โชว์เข้าไปนี่ นี่อุ้ยน่าเอ้ยโอ้โห มาสินี่เกียร์สี่ยันยึดยันโดนเข้าไป อย่า อ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะขอรับอาวุธที่ข้าน้อยใช้เป็นอาวุธเขียวนะแล้วก็ถ้าเกียร์ขึ้นถึงประมาณเกียร์2ก็จะมี ระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเกียร์3ก็เพิ่มขึ้นอีกถ้าเกียร์4ก็เพิ่มขึ้นอีกอ่ะแล้วก็ combo ก็จะ ต่อเนื่องด้วยหมายถึง combo ก็จะเยอะขึ้นนะขอรับก็ประมาณนี้เนาะเท่าที่รู้มานะ อย่ากระโดดข้ามไปเลย เดี๋ยวก็เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวจะทำไอ้คลิปปลดล็อกตัวละครนะแต่คงไม่ใช่คลิปเดียวแน่นอนเอ้ยเนี่ยพูดมาโดนฟันเลยมาดิปะทะคารมเอาดิ ดันมันออกไปเฮ้ยไอ้อ้วนสุดมานี่ว่าโอ้โหมันมาช่วยลีโป้เอาละอ้วนสุดอ้วนสุดเอ้ยเจ้าอ้วนสุดมันมาแล้ว เอ้ยเฮ้ยแดงแดงเฮ้ยเดชะบุญเกือบไปแล้ว เอาดี มาแดงก็สู้นะจ๊ะปิมปิมก็สู้นะจ๊ะนี่สู้ยิบตา ว้า เอาละไป อ้วนสุดมันมาแล้ว ต้องรีบไป รีบไปหาแจกันอยู่จำได้นะว่าแจกันด่านนี้อยู่ตรงไหนนะจ๊ะ <laughs> ก็พอจำได้ก็เล่นบ่อยเหมือนกันนะสำหรับด่านนี้ อ่ะอยู่นี่เองโชว์เข้าไป เรียบร้อย ไป เดี๋ยวไปตรงกลางก่อนไปตรงกลางก่อน เดี๋ยวไอ้อ้วนสุดไว้ก่อน เพราะว่าไอ้อ้วนสุดมันยกทัพมาใช่ไหมเราจัดการแค่อ้วนสุดอะแล้วก็กองทัพที่มันตามมาก็จะหนีหมด <laughs> นี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆ <laughs> เอาสิก็มาดิมา โชว์เข้าไป โดน เฮ้ยไม่นะกองทัพมันแข็งแกร่งมากงั้นเหรองั้นเดี๋ยวไอ้ตัวนี้อ้าวเรียบร้อยพอดี นี่คืออิทธิฤทธิ์แมวน้อยแห่งกังตั๋ง เอาละ กำลังไปกำลังไปใจเย็นใจเย็น แล้วทัพไข่มันอยู่ในค่ายเราวะเนี่ย เอ้าทัพลิโป้นี่ว่ามาสิมา54ตัวเฮ้ยเจ้าโดโดโดเฮ้ยเจ้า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  มา โดนเอาสิมา ทัพเราเหลือ52แล้วโอ้ยเจ้าเจ้าหุยหุยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวมามูโซได้แล้วยันยืนยัน โดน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  เรียบร้อยไปหนึ่งเรียบร้อยไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งตัว จ้าจ้าเรียบร้อยเฮ้อนี่คืออิทธิฤทธิ์แมวน้อยแห่งกังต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 ัง เอาละอ้วนสุด อ้วนสุด ข้ากำลังจะไปหาเจ้าฮะอ้วนสุดญาติอ้วนเซี่ยวฮะ ตามในวรรณกรรมนี่เฮ้อถ้าไม่ได้ซุนเซ็กอ่ะมึงก็ไม่มีตาประทับหรอกมา มึงก็ไม่มีตาหยกของแผ่นดินหรอกมา โถเข้าไปไหนมันอยู่ไหน เห็นแป๊บๆวะเห็นแป๊บๆอ่ะอยู่นั่นเองอยู่นั่นเองอยู่นี่เองมาโดนเอาสิอ้วนสุดตัวเดียวเล่นอ้วนสุดตัวเดียวยันยืนยันปากปากปากเข้าไปโดนสวยสวยงามตามท้องเรื่องโดนครับมาซ้ายมาขวาเรียบร้อยจบเฮ้ยได้อ่านมาด้วยว่ะ มัน drop อ่านมาให้ <laughs> เรียบร้อย แย่จัง ข้าตกอยู่ในอันตรายลิปโป้เจ้าต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วล่ะ <laughs> เรียบร้อยอะไรนะเจ้าอ้วนสุด เจ้าจะหนีงั้นเหรอ และเจ้ามาทำเพื่ออะไร เฮ้อโดนลิโป้ด่านะขอรับอ้วนสุด อ้าวเดี๋ยวเลี้ยว เราจะต้องไม่สูญเสียฐานที่นี่ เราจะปกป้องถึงที่สุดเอาเลย ตามใจเจ้าเตียวเลี้ยว ตอนนี้ ถึงเวลาบุก แต่ก่อนอื่น ขอของกินก่อนมันโถจัดมา เรียบร้อย พลังไม่เต็มร้อยแต่ไม่เป็นไรนะขอรับไป คราวนี้ข้าเป็นฝ่ายบุกมั่งแล้วเฮ้ยบันได แต่เดี๋ยวก่อนประตูกำลังจะพังนี่ ได้เลยได้เลย เอาดิ นั่นแหละ ปังเข้าไปเรียบร้อยเฮ้อเฮ้อเฮ้อเย่เราเข้ามาในปราสาทได้แล้วหาตัวลิโป้ให้เจอแล้วหยุดเขาไว้ โชะโดน นั่นแหละสวยจบ เฮ้ย ว้าโดนเข้าไป ขึ้นมา ฟาร์มมูโซ ฟาร์มครับฟาร์มช่วงนี้ต้องฟาร์มจะเจอกับลิโป้แล้ว เฮ้อ เจ้าจะต่อสู้งั้นเหรองั้นก็ดีเลยข้าจะบดขยี้เจ้าเองมาลิโป้ เพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยน ทีมออฟลูบูมาแล้วจ้า <laughs> เอาละ มาแต่ก่อนอื่นเล่นแม่นางเสียวนี่ก่อนแม่เอ้ยไม่ใช่แม่นางอ้วนเซียวเอ้ยไม่ใช่เอ้ยโดน แม่นางอะไรวะนึกชื่อไม่ออกฟันแม่งเลย นี่อะไรเซียวๆนี่แหละเตียวเซียน ไม่ใช่เซียวมันเซียน <laughs> เรียบร้อย มาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝาบูโซก่อนจำชื่อตัวละครไม่ได้นะเอาสิ เฮ้ยอย่า โอ้โอ้โอ้โดนตีอุ้ยเร่งเครื่องนี่โดนเข้าไปนี่ ลิโป้อดโอยลิโป้อดโอยถึงเตียวเซียนเตียวเซียน ไม่เตียวเซียน <laughs> ไม่เมื่อกี้นึกชื่อไม่ออกโอ้เขินเลยอย่างเงี้ยเอาเอ้ยขวาน อ่ะเก็บขวานมาละเอาละมาเจ้าลูบูโอ้หมากระต่ายแดงแม่งตัวใหญ่มากมาสิยันยืนยัน ปากกาเป่ายิงฉุบยาโดนเอาดิเฮ้ลิโป้ ไม่ใช่ของเฮาโลกวนนี่มัน ที่ไหนวะจำไม่ได้อีกแล้วแห่ฝือโอ้โหเร่งเครื่องเร่งเครื่อง เฮ้ยมันเร่งเครื่องหลบก่อนเดี๋ยว มาสิโอ้โหอลังการโอ้โหปะทะคารม ปะทะคารมได้อยู่ ได้อยู่โอ้โห ระบบสโลช่วยไว้ <laughs> ระบบแหลกมันช่วยไว้ ไม่งั้นตามยากแน่ ไม่นะข้าแพ้คนอย่างเจ้าได้อย่างไร เป็นไงลิปโป้ โทษทีนะเจ้าลิปโป้ ข้าทำสิ่งนี้เพื่อแผ่นดิน เพื่อประเทศของข้านี่แหละ แต่ไม่เหมือนประเทศไทย <laughs> เรียบร้อยนะขอรับเย่ โอ้โห เหนื่อยจริงๆ ภารกิจ ยูโฮครบ3นะขอรับเย่จัดว่าแจม gameplay ไป9นาทีเนี่ย อาวุธฟ้าไม่เอานะขอรับ อาวุธเขียวด้วยไม่ไหว มาทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปให้หมดอ่ะมี cutscene ด้วยเว้ย แจ๋ว อ้าวแม่นางซุนฮูหยินนี่
Proud of you, Father.
หนูภูมิใจพ่อมากจังเลยพ่อทำให้เขาชดใช้เจ้าลูบูตัวนั้นน่ะ
I wish you could have
หนูหวังว่าพ่อจะพาหนูไปด้วยนะ
You would have been in the way and you might have
<laughs> เจ้าจะเป็นตัวถ่วงของพ่อและเจ้า
Besides,
อาจจะได้รับอันตราย
there's nothing special about hunting down a wild beast.
นอกจากนี้ มันไม่ได้มีอะไรพิเศษ เกี่ยวกับการล่าสัตว์เลยนะ
It was something I should have done at the Hulao Gate.
มันเป็นสิ่งที่พ่อควรทำที่หน้าประตูเมืองเฮาโลกวน
I really think the time has come when you should be calling yourself
ฮ่า พ่อรู้ไหม มันถึงเวลาแล้วที่พ่อต้องเรียกตัวเองว่าจักรพรรดิ
You're brave as can be and
เพราะท้ายที่สุดแล้วพ่อสามารถทำได้แน่นอน
Shangzhang,
ซุนฮุหยินเอ๋ย
there are more kinds of strength than
มันมีความ แข็งแกร่งมากกว่านั้นในสงครามนะ
See, I feel quite content.
ฟังพ่อให้ดีๆนะลูก
Being loyal is enough for me.
ความจงรักภักดีมันเพียงพอแล้วสำหรับพ่อง้อเฉียบ เอาละก็จบกันไปแล้วนะขอรับสำหรับสนามรบที่3ของซุนเกี๋ยนโอ้โห โคตรชอบเลยว่ะ <laughs> เอาละถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะขอรับท่านจอมยุทธทั้งหลายโวเย่